นี่ครับ
อันนี้กินดู
อันนี้กินดุครับ
กินเบิ่งไปยังสั่งเบิ่งเจ้าของไปยังมีนมให้เขากินลูก
<laughs>
โอ้ท่านเอ้ยจอย
แค่นี้แต่เพิ่นแค่นี้แต่เพิ่น
แต่คน
เออยังว่า
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ บ้านน้องบุญหลายจอยเรานะคะ มีผลิตภัณฑ์จัดจำหน่ายนะคะก็จะมีเสื้อนะคะ เสื้อของน้องบุญหลายจอยเรานะคะ แล้วก็จะมี กระเป๋านะคะ กระเป๋าผ้าของน้องบุญหลายจอยเรานะคะ นี่ค่ะ มีหมอนค่ะหมอนน้องบุญหลายจอยเราค่ะจัดจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะ ของบ้านน้องบุญหลายจอยเราก็จะเป็นกระติบข้าวนะคะ เป็นงาน handmade ค่ะ สานมือทั้งใบนะคะ ยังไงก็แม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ ฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์บ้านน้องบุญหลายจ่อยเราด้วยแล้วกันนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line แม่นางนะคะ เดี๋ยวแม่นางจะขึ้นให้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับพบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะครับผม
เส้นขยะเส้นพังมากเลย
ก็วันนี้เรามาก็ รับขวัญช้างน้อยนะฮะวันนี้ แม่พังโมเมนะฮะ
เอาหมูเอาสาว
ได้กำเนิดลูกชายนะครับผม โอ้ตัวแข็งแรงมากเลยฮะ
มันยัง
<coughs>
เล่นนี่ยังเล่น
ก็เราก็มา ไม่ได้มาดูตอนกลางคืนนะครับ มาตอนเช้าเอานะครับผม ก็ช่วยๆกันครับผลัดกัน คนไหนที่ดูเวรตอนกลางคืนก็มาตอนกลางวันนะครับกลางคืนก็พากันนอน
ดันดาวดันดาวไม่
พักผ่อนให้เขาพักผ่อนครับ ผลัดกันนะครับผมตอนเช้าเราก็มานะ ตอนเช้าเราก็มาดู ครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะฮะ ได้ ช่วงใกล้จะเข้าพรรษาแล้วก็มีช้างกำเนิดใหม่นะครับผม <coughs> ก็ยังไม่มีชื่อนะครับ
ชื่อเบิร์ตตาทาครับ
โอ้ขอบคุณครับผมที่ยังมีชื่อเบิร์ดนะครับผม
เบิร์ดมัน มาดูชื่อเบิร์ดมัน ตะคิวตัว
รอดูครับรอดูว่า ดูเหมือนว่าเขาจะ ไอคิวสูงนะฮะแข็งแรงดีนะครับโอ้โหดิ้นมากเลย สงสัยจะคิดดื้อมันพ่อใหญ่คูณนะครับผม
บ้านคุณนะ นี่ทางเทิง
อันใด
เอาไม่ครับเอาไม่ครับ อะไรนะครับท่านทำไมครับท่านบ้านท่านมียูคาไหมครับ
ไม้ป่ะครับ
เนี่ยลักเนี่ยครับเนี่ยทำเป็น ตามเป็นโคกนะพอได้ไหมท่าน
บ้าน ผมมีหลักอยู่2-3 หลักครับ
หลักอะไรครับหลักอะไรครับหลักปูนเหรอ
หลักไม้ครับ
ฮะ
หลักไม้ใหญ่
โอ้ไม้ยังไงครับผม
เป็นไม้นี่ครับไม้อะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าไม่พอจะได้นะ
ไม้ปลายใช่ไหม
ถ้าไม่ได้ก็พูดดีๆก็ได้ไม่ต้องไปว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้เลย
<laughs>
พูดตรงๆเลยไม่ต้องเอาพร้อมเลยนะ
ไม่ต้องโค้งเลยดิ
ฉันไม่อยากจะคุยกับฉันหรอก
ไม้ปลายไหมครับอย่างนี้เขาเรียกไม้อะไรครับไม้ปลายหมด
ไม้ปลายคืออะไร
ไม้อะไรครับ
ไหน
นี่ครับ
ไหนครับอันนี้มันต้นไม้
นี่ครับ มันชื่อว่าอะไรครับไม้นี่
ต้นพันซาดต้นพันซาดนี่พันซาดตัวนี้
ฮะ
ต้นพันซาด
ต้นพันซาดใช่ไหมเออนี่แหละครับผมมีจุดต้นพันซาดอยู่นะเป็นเสาครับ
นั่นน่ะบ้านผมก็มีหน้าบ้านต้นพันซาดตัดเอาด้วยเนี่ยต้นตัดลบเลยลืมอะไรก็ตัดตัวนี้เฮ็ดพอดีตัว
ไม่อยากไปทำลายครับ
ตัดตัวตัดลงของเขาสายไฟ เป็นบ่ไฟ
อืม
ตัดอะไรต้นนี้นั่นลายต้นอยู่ตามต้นเนี่ยตัดลายต้นเดี๋ยวนี้
ก็ดีนะที่แม่เขาเอาลูกแล้วนั้น บางเชือกนี่ยังเข้าไม่ได้ครับแม่ลูกเขา
กินเหรียญมันอิ่มแล้วมันก็เหรียญ
ไอ้ช้างยังเอาลูกง่ายเนาะแต่คนเราอยากได้ลูกเสื้อไม่เลี้ยงเนาะ
มันกินลำไรนะ
ตายห่าเลย
แต่ยังว่าแหละครับผม ก็เป็นบางเชือกเป็นบางเชือกนะฮะ กินเก่งด้วยนะฮะ
หิวจนสั่นเลยเขาใส่
แม่บอกแม่ติดบอกว่าอย่าไปพูดเลยหิวจนสั่น
หิวจนมันสั่นใส่เลยนะ
กินเก่งนะฮะกินเก่งเก่ง
แม่มันคือแม่มันหนาวว่าคือหยังขาหยิกจัก
ฮะ
แม่มันหนาว
ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe
ตึงยังนี่โซนมันก็ตึงเลยนี่เขาเหยียบ
กด กระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อการ
มันนานแล้วมันนานเลยมันเจ็บในยังเนี่ยไปแล้วมันเจ็บ
ทำคลิป ในภายภาคหน้านะฮะ
อ๋อ ตึงยัง ยังเท้าไปใช่เท้า โอ้ก็ยับมีไหมดิ ยับสร้างเอาน้ำเท้าเลย
เอาแม่มันคือขาสั่นมา
มันหนาว
ขามันกินขาพุ่นน้ำมัน
เฮ้ยใจเย็นก่อนหัวหน้าใจเย็นก่อน
ขานี่มันดูทนหรอ
ว้าวใจเย็นก่อนทำก่อน
เอาโซ่ตัวนี้มาเอาขาตัวนี้อย่างมีสองเส้นนะ
ว้าวสับขาได้สับขาได้ กินแต่พูดเรากับสับขาตัวพี่ใส่ตะพุนสับขาพุนมาใส่ทานี่ก็เริ่มจบข่าวตัวนู้น
ละก็อยาก
กินนี่ก่อนนะหัวหน้า
กินโดนแล้ว
เนี่ยหรอ
สลับทางนมนั่นนะสลับ
สลับขาครับเปิดทางไหนสลับทางนั้นครับ
เรียนเลยบ่
มันง่ายอยู่แล้วนั่นบ่
เกม
ฮะ
ไปเก
ง่ายพูดละสั่งก็ได้
อะไรเยี่ยมหมดนั้น
มาโลดมาโลด
ไปพวกจอยนะซุ้มไหม
บ่ได้ย่านดอกซ้ำอัน สร้างน้อยนี่เลี้ยงมาหลายแล้วล่ะ
ไปไหนหรอ ใจเย็นบ่ต้องข้าว
ให้มันเหยียบผมนี่
ตอนนี้นะ
สร้างน้อยนี่
อย่าไปหายใจท่านนะคุณพ่อเนี่ยก็ดูเนี่ย
โอ้เจ้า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 
เอา พอซื้อแล้วก็ขึ้นเลยนะคุณนะ
ก็ยังไงก็จะมาดูให้นะครับผม
เจ้าเสียบเขาเลยเจ้ามือมันก็ซื้อมันก็อยู่แล้วมันไม่ไปใส่เด้อ
เผื่อแม่ FC อยาก ได้ดู การเจริญเติบโตของ
มันจะไปไหนเนาะมันอยู่นี่มันไม่ไปเด้งหรอก
ช้างน้อยนะฮะ ครับ
มันกินแม่มันกิน
เดี๋ยวเราจะเข้ามาถ่ายเรื่อยๆนะครับผม
มันจะไปไหนดึง มากินมา มา
กินเขาเดี๋ยวเอาลูกมันไปก่อน
มา
ลูกไปก่อน
ออกลบก่อนมึงอ่ะ
ออกว่าเจ้า
เอา ดันไป เดี๋ยวสตีมัดขาครัวคนนี้
ไปไป
มาสาว มา มาเฮียคุณมัดขาครัวกอดขาครัวมันเลย มาสิมาคิด มา ลูกค้า
เปิดขา
ลองจับไปซื้อมันจับไปซื้อมันได้บ่
บดันดากมาทางนี้ฮะ ดันดากมาทางนี้เปียง
เอา
ได้แล้วได้แล้ว
เอาเอา
มันอยากน้ำ
ไปวันดีเจ้าบ้านหุ่นคนละครั้ง คนละครั้งตัว เอา ไม่ต้องใส่ตัวเลยตัว
ก็เดี๋ยวจะมาช่วยๆกันดูนะครับผม <coughs> ในภาพเป็นบรรยายนะให้ภาพบรรยายเอานะครับผม
เออ
ก็ตอนนี้ก็จะช่วยๆกันอยู่นะครับผม
จำมาได้จำ
อีกส่วนหนึ่งก็ไปตัดไม้นะครับ เพื่อมาทำรั้วนะฮะ
ตัวนี้ใจยังขายปลาเศร้าเนาะ
ทำคอกนะฮะ
ผมป่าน้องวอลเลยไหมเขา
โอ้ยสั่นครับสั่น สงสัยจะหนาวนะฮะ
ไปใส่กระมังเนาะนี่เนาะฮะ วัวละกินตั้งแต่มันมือตั้งแต่เมื่อวานนี่ แต่เมื่อวาน หยุดมือยังเขา เออเดี๋ยว เอาเอา เอาเอาเอา
เนี่ยมันขาดได้นะ
เมื่อกี้น้ำเมื่อกี้น้ำแม่อยู่ใครได้เพื่อนห้องล่ามมาดูสั่งหิวน้ำเจ้าเอ้ย คันนู้นอ่ะถ้าไปกินน้ำไปเสียง ใครได้สู้เลยเสียงไหม เนี่ยสั่งกินน้ำใครเสียกินน้ำมาเสียงไหม เสียง เอาน้ำไปใส่เราเอาน้ำไปเสียงเลยเด้อ
บ่อยากบีบแรงๆอย่างมัน
ปนามิปนามิเสียงบัมบี้เสียง เอา
กินนม ให้กินนมแบบนี้นะครับผมกินนมบ่อยๆไม่นานนะครับ
โอ้
ตาอุ้มหายไปไหน
ผมเอาไปไว้เลยมันโป่งเลี้ยงบนโป่งล่างบน เออ จังไว้
ง่ายครับง่าย
นี่คันนี้นี่คันเขาเบิ้งขึ้นยังจะมึงเอาตัวมือคันพอตัวเน้นพอ มือคันพอตัวเน้นอย่าเอาเน้นหลายเลย มาเนาะหาตัวไม้มาหาเอาแบบ ต้องเอาแบบชุบ
โอ้มันยื่นขาเดียวเลยแล้วผมมีปัญหา
บ่ได้เอามาไว้ป้องกันไว้ มันเป็นยังมันบ่เสียหายแล้ว เอาในวันให้กันเถอะมันคงหวานเลย
ยื่นโซ่ให้มันยาวอีกมาจังหน่อย
ทำนี่แหละ
ตัวนี้ป่ะ
ทำนี่แหละ
บ่สิบ่ยาวไปนี่ฝนมันตกนะ
พอฝนตกมามันเปียกเอามา
อืม
มันสร้างหิวน้ำตัวสร้างตัวนี้
เอา ให้มันอันนี้ก่อน
มันหิวน้ำมันหิวน้ำไปน้ำน้ำ
เอาให้มันกินก่อนคอยแก้ขาใจเย็นได้แก้ได้
เออ สร้างเออจำ
โอ้
เปิดครับ
กินดีขนาดเลยเพิ่นนี่ก็ได้
เปิดครับ
ปาดโถ
กินได้แล้ว
จอยมาปันนี่เด้อกินเนี่ย
เอาครับ
อืมจอยบ่ได้กินครับ อันนั้นที่ปานนี้ครับ
อันนี้กินดูค่ะ
อันนี้กินดุครับ
โอ้กินเบิ่งไปยังสั่งเบิ่งเจ้าของไปยังมีนมให้เขากินนมบ่
<laughs>
กำลังได้กินเนาะแต่กินน้ำแน่ล่ะ จะขึ้น
โอ้ท่านเอ้ยจอยเราสั่งเอาเลยจอย
แค่นี้แต่เพิ่นแค่นี้แต่เพิ่น เออยังว่า
ใส่มันนี่มันใหญ่โพดเป็นบ่
เออเป็นแขกรับเชิญตลอดเลยเพิ่นน่ะเออแล้วถ้าแต่สร้างเพิ่นเนี่ยเพิ่นออกพอเทื่อเนาะ
คือบ่ผ่านเป็นบ่
เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออก
อืม ถ่ายอยู่ก็ยังว่า
เฮ้ย
เพิ่นได้เป็นแต่แขกรับเชิญเพิ่นน่ะ
เด็ก ว่าไฟในจานว่าไฟ โอ้นี่
<laughs>
โอ้ยสูเล่นกูแล้วเอากูแล้วสู เอายังมากินน้ำเอาไปน้ำน้ำครับหัวหน้า
เต็มที่เลยว่าติ
อืม
เอาหิวน้ำดิแม่
มันก็ถ่ายอยู่เนาะ ถ่ายไปซอยอยู่เดี๋ยวนี้
ขาดเลือดไหลนะ ลงเลือดไหล
ครับผมคุณหมอครับ ครับนั่นต้นนั้นตัดเอาลงมาเลยครับต้นนั้นเอาลงมาเลยนะต้นนั้นสั้นน่ะนะ ดีตัวไอ้ลีลงมาเลยเขาใส่ไฟ เอามาเฮ็ดนี่พอดีแล้วแข็งมันปีมาซาแล้ว น้องน้องน้องงั้นต้นนั้นตัดออกมาเลยนะต้นลมแล้วนะต้นนั้นน่ะแบมาเลยสายไฟน่ะ
ครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับช่องพลายบุญหลายจ่อยแล้วก็ช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับผม ขอบคุณมากครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหดิ้นแล้วครับดิ้นแล้ว ดิ้นครับดิ้นดิ้นจะไปอย่างเดียวเลยครับเนี่ย ไปไหนบักลาไปไหน นะครับเดินนะครับ
นี่ต้นนี้ไหม นี่ต้นนี้นะตัดออกมาเลย นี่ต้นนั้นสั้นตัดหมดลงมาเลย เอามาเฮ็ดพอดีโดนเสา เฮ้ยมันหลายอยู่เลยเนาะมันพ่อดิ โอ้ โหไปเขาใส่ไฟ โอ้ยสั่งห้องก็ได้
ครับผมก็ขอบคุณนะครับผมทุกการติดตามนะครับขอบคุณมากๆนะครับ